มาแล้วค่ะวันนี้เจอกันที่ MK นะคะ ก็คือมาทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็มีนี่ค่ะคุณปู่คุณย่าแล้วก็น้าตีแล้วก็ครอบครัวเราค่ะสี่คนพ่อแม่พี่ต้นไม้น้องมีตังนะคะ วันนี้พาเด็กๆ แล้วคุณปู่คุณย่ามาที่ MK กินกันเราได้โต๊ะไหนสุดเลยค่ะ เนื่องจากมากันหลายคนค่ะเจ็ดคนนี่ค่ะ เลือกที่นั่งค่ะ คุณแม่ต้องนั่งข้างน้องมีตังนะคะนี่เลยค่ะ จัดสรรที่อย่างดีตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่กำลังสั่งอาหารค่ะ ก็จะใหม่ๆนิดนึงนะคะนี่คุณพ่อกับคุณน้าค่ะ ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ มาอยู่กับพวกเราในช่วง เข้าพรรษาสามเดือนค่ะ เมื่อสั่งเสร็จแล้วอาหารมาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ คนส่งอาหารหุ่นยนต์ค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆนั่งรออาหารมาดูซินี่ มาแล้วค่ะ ชุดแรก นี่ยังมาไม่ครบนะคะ นี่ เดี๋ยวมาอีกค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูที่เป็นเนื้อโปรตีนละค่ะ แล้วก็เมนูผักของโปรดคุณน้าและก็ผู้สูงอายุค่ะ เพื่อเป็นการย่อยง่ายนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้คุณปู่คุณย่าก็จะแฮปปี้นิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ โยนโยนใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ หม้อแรกก่อนค่ะ วันนี้สองหม้อนะคะเบาๆค่ะ หม้อแรกใส่ผัก หม้อสองก็ใส่แล้วค่ะ ทั้งโปรตีนวิตามินนะคะ ผักผลไม้ มาเรียบร้อยค่ะ นี่ชุดที่สองค่ะ เนื้อค่ะ โปรตีนสำหรับเด็กๆนะคะ พี่ต้นไม้ก็มองมีตังค่ะ ช่วงนี้น้องๆกำลังที่อยู่ใน วัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ก็จะเน้นโปรตีนนิดนึง อันนี้ของคุณน้าค่ะ คุณน้าจะสายสุขภาพค่ะ ก็จะทานอะไรที่แบบว่าเน้นสุขภาพซะส่วนใหญ่ มื้อเย็นจะไม่ค่อยเน้นหนักที่โปรตีนนะคะ แต่เด็กๆของเรายังกินอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะให้เด็กๆได้ ช่วยเหลือตัวเอง ลองเอาหมูเอาของใส่ในหม้อนะคะ นี่เลยครับพี่ต้น รอดไม่รอดมาดูน้องตังต่อค่ะ กว่าจะใส่ได้ไม่ใช่ ใช้เวลาอยู่เลยนะคะ เห็นไหมมีความพยายามเป็นอย่างมากด้วยค่ะ ต้องได้ต้องได้ขอครั้งที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวได้ค่ะนี่ค่ะ ให้เด็กได้ฝึก การใช้ตะเกียบด้วยนะคะ อันนี้วันนี้เรามาแบบว่ามาวันพิเศษสองวันนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือฉลองวันแม่ ในวัน สิบสอง สิงหาที่ผ่านมาละค่ะ แล้วก็ฉลอง Happy Birthday คุณปู่ในเดือนเดียวกันค่ะ ขอแค่ครั้งเดียวนะคะ มากินด้วยกัน แล้วก็อยากให้คุณปู่คุณย่ามาทานข้าวนอกบ้านบ้าง ส่วนใหญ่คือจะไม่ได้ทานนอกบ้านเลยค่ะ ด้วยว่าคุณปู่บอกว่าคนเยอะไม่ชอบค่ะ เขาอยากถ้าจะทานอะไรซื้อมากินที่บ้าน แต่ ลูกๆอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้กับคุณปู่คุณย่าบ้างออกไป กินข้างนอกบ้างไปทานข้างนอกบ้างค่ะแล้วก็เปิดประสบการณ์ให้กับเด็กน้อยสองคนด้วยค่ะเพราะว่ากินอยู่ที่บ้านกินประจำอยู่แล้วเราก็เลยหา อ่า หาสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งแปลกที่เด็กๆไม่เคยเจอเลยนะคะอันนี้มีโยคะอีกหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วผักก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ไข่นิดหนึ่งเดี๋ยวก็กินได้เลยค่ะ นี่นะคะพ่อกำลังจะใส่ไข่ให้ค่ะ วันนี้คือเมนูส่วนหนึ่งก็คือเด็กๆเลือกนะคะแล้วก็คุณพ่อกับคุณน้าช่วยเลือกให้นะคะวันนี้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกันได้ค่ะนี่ หลังจากเสร็จแล้วพี่ต้นก่อนเลยค่ะเห็นไหมคะพี่ต้น นี่ ต้นไม้ถ้ายังไงเราขอกินกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ฝากชมช่อง ของพี่ต้นไม้กับน้องมีตังค่ะเป็นกิจกรรมครอบครัวเดี๋ยวเราจะกินกันก่อนค่ะชมบรรยากาศการกินของพวกเรานี่น้องมีตังค่ะข้าวโพดของโปรดเลยค่ะ ฝากชมค่ะ